ทำไมเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ตายสิพวกบ้าผู้หญิงตายคือโดนผู้หญิงหลอกมาตายอย่างเงี้ย
คือ ออกสองฉากตาย
ใช่
ออกก็ดึกด้วย จะบ้าเหรอลิเกบ้าเลยมาตาย
ทำไม เราเล่นในคนเสียดาย
แล้วรู้ไหมเนี่ยคนนครสวรรค์เขาจะมาดูพี่กันเยอะเบลเอ้ย
จริงๆอ่ะ
เออ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาตั้งใจมาดูผมแล้วมาให้ผมตายในสองฉากไม่เอา
ก็เล่นไปเถอะก็ดีแล้ว
ไม่เอาทีหลังถ้าเล่นเรื่องนี้อีกนะให้กูสองฉากกูไม่เอาเนี่ยให้กูเป็นตัวเนี้ยเนี่ยเดินทั้งคืนไม่ต้องพูดกูก็เป็นได้
ประคองเรื่อง
เนี่ยกูเป็นตัวเนี้ยไอ้ห่าเดินเดินเป็นแม็กควายเมื่อคืนเลย
เป็นสองฉากตายมึงก็บ่น
เนี่ย เออ
ตอนหลังเป็นพระมึงก็บ่น มึงยังไงแน่มึงเอาไง
วันนี้พระไม่มาพระ
ไม่บนเล่นได้แล้วเรื่องอะไรก็เล่นได้
เป็นอย่างที่หม่อมฉันคิดเอาไว้ เพราะฉะนั้นเสด็จพ่อเพคะ การครั้งนี้หม่อมฉันขอรับอาสา ทหารเจ้านามใด
ประสบ
นามสกุล
อุบัติเหตุ
ถึงว่าเหลือแต่กระดูก
เป็นคำสั่งของเรา
ผู้เจ้าค่ะ
จงตัดหัวเจ้าขุนแผนเพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการ ถวายกับท่านลุงขุนสงครามการครั้งนี้เสด็จพ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะเบคะ หม่อมฉันจะไปล้างแค้นคำปูด้วยเบคะ
พ่อฝากด้วยนะเชียงทอง
ตัดหัวขุนแผนแล้วตามเราไปด้วยกันแล้วกัน
อย่าที่ทรงห่วงเลยองค์หญิงเจนนิเฟอร์คิม
ค่ะที่
ฝากเก็บศพด้วย
ได้เลยติ
แล้วถ้าเล่น
อุ้ย เรียก
ข้าพเจ้า
เจ้าชื่ออะไร
แล้วถ้าเล่นเรื่องนี้
ถามว่าชื่ออะไร
ขุนเครือ
คุณเครือรัตน์ ลูกใครเนี่ย
ไม่ต้องรู้หรอก
แน่เอา
ถ้าพรุ่งนี้
พ่อชื่อขุนเมงเลย
ขุนเมงลาย ถ้าพรุ่งนี้เล่นเรื่องนี้อีกบอกว่าไอ้ชุดเหลืองไม่ต้องมาก็ได้นะ
เฮ้ยอันนี้เขาตัวเรื่องพี่ ไหนๆไม่ได้พูดแล้วเก็บศพไป ไอ้โด ไปเก็บศพตัวเองไป โอ้โหนี่ไปไกลๆไปจะไปได้หางตาหัวตาจะมาแทงกูเข้า
เฮ้ย
แม่งเขียนคิ้วเป็นสัมภารเดชาเลย ไอ้บอล ไอ้บอล มีเรื่องไหนบ้างที่จะไม่ตายมึงอะ ไอ้บอลไป ไป อะไร ไปดิอ่ะไปที่อยู่ทำไมเราตายแล้ว เก็บแก้วไปด้วย เก็บแก้วไปด้วย
แยกชัก
ยังไม่ดังต้องให้รุ่นพี่เขาใช้ก่อน ถ้าดังอย่างกูนี่ค่อยว่ากัน
ไปขี้มาใช่ไหม
รู้เนี่ยกูไปขี้มา
ตูดเป็นรู
มันไฟไหม้ นี่จุดไฟโอ้โห สาธุ นะ
มาไหว้ทำไมอ่ะ
น่านับถือนั่นแหละสรีระสังขารไม่เน่าไม่เปื่อยเลย
เพิ่งตาย
ผอมแห้งเชียวพระคุณเอ้ย น่าสงสารบางวันแกมาลงลิเกเดี๋ยวนี้มานอนสม ไอละไอเดี๋ยวไอ <laughs> ไม่ค่อยมีแรงช่วงเนี้ย
เป็นอะไรวะนะ
มันเป็นอย่างนี้แหละมันระยะแรกไอ้พวกโรคเอดส์อะไรพวกเนี้ย แต่ว่ามันก็ยังพอรักษาทันได้ไง
เอกอัครราชทูต
เอดส์เนี่ยแนะ ถ้าไม่มั่วจริงเป็นไม่ได้นะ
เอแจ็คคิง
มึงก็จะเอาให้ดีให้ได้ฮะ เป็นแต่ว่าเดี๋ยวก็หาย มันมี3ระยะ ระยะ3เดี๋ยวนี้ยังหายเลยบ้าปกติใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปไม่เป็นไร
ทำไม
ควายกูเคยเป็น หายแล้วมันมียา
ก็มันรักษาได้
รักษาได้นี่เห็นอย่างนี้นะไม่น่าตายเลยเป็นคนใจบุญด้วย
ใจบุญยังไง
ที่ได้รางวัลมานี่คือเอาไปแบ่งทำบุญนะ วันนั้นไปเล่นท่าการร้องเจอตู้ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำกันเจอตู้หน้าห้องน้ำอ่ะคนเขาใส่5 บาท10 บาทนี่ใส่เป็นร้อย
โอ้
ใส่เป็นร้อยเอาเดินมาเจอไอ้ที่ทำบุญลงศพไปทำบุญครับ
อ่า
ใส่ไป500 หลวงพ่อเห็นไงเขาก็แจกพระมาให้
เออ เออดี
พระคุณแผน
เออ
เดินมาจะขึ้นรถอีกเน้นถูกชะตาให้นางกวักมา
คุณแผน
วันนั้นไปเล่นค้างคืนนอนด้วยกันคุยไอ้นี่พระกูพระกูไอ้ห่าตกดึกเสียงกุกกักกุกกักไม่น่าเชื่อไปเปิดกระเป๋าดู
โอ้โหขุนแผนก็นางกวัก
พีเอสกำลังขย้ำนางกวักเลย นี่ให้คุณแผนถ่ายคลิปด้วยเป็นไง มับมับนี่เนี่ย ของเขาเลย
ขนาดกูจ้องมึงยังไม่หยุด บ้าบาปกรรม
บาปกรรมอะไร
ทำไมเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
ตายดิ พวกบ้าผู้หญิงตาย คือโดนผู้หญิงหลอกมาตายอย่างเงี้ย
คือ ออกสองฉากตาย
ใช่
ออกก็ดึกด้วย จะบ้าเหรอลิเกบ้าเลยมาตาย
ทำไม เราเล่นในคนเสียดาย
แล้วรู้ไหมเนี่ยคนนครสวรรค์เขาจะมาดูพี่กันเยอะเบลเอ้ย
จริงๆอ่ะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เขาตั้งใจมาดูผมแล้วมาให้ผมตายในสองฉากไม่เอา
ก็เล่นไปเถอะก็ดีแล้ว
ไม่เอาทีหลังถ้าเล่นเรื่องนี้อีกนะให้กูสองฉากกูไม่เอาเนี่ยให้กูเป็นตัวเนี้ยเนี่ยเดินทั้งคืนไม่ต้องพูดกูก็เป็นได้
ประคองเรื่อง
นี่กูเป็นตัวเนี้ยไอ้ห่าเดินเป็นแม็กควายเมื่อคืนเลย
ประคองเรื่องเขาออกมาประคอง
เดินทั้งคืนเลย
เนี่ย
เอาไงเนี่ย
เป็นสองฉากตายมึงก็บ่น ตอนหลังเป็นพระมึงก็บ่น มึงยังไงแน่มึงเอาไง
วันนี้พระไม่มาพระ
ไม่โบนเล่นได้แล้วเรื่องอะไรก็เล่นได้
แหมแล้วคุยจังคนดูมาดูกูแถวหน้าเนี่ยแถวละ500เนี่ย
ไหนกันเนี่ย
โธ่กูก็มีเหมือนกันนะแม่กูนั่งบัตรฟรีเลย ไม่ซื้อด้วยรอให้เขาเปิดจริงๆเลยแม่ แล้วจะเอาพัดลมอย่างเขาไม่ซื้อบัตร อยู่ไม่ได้แล้วเดี๋ยวแม่ถีบหน้า
เอาไงจะเอาไง
ต้องตัดหัวดิ
เอาข้าวเลยเอาข้าว เอา
ไปเสียออสไป ไปเก็บศพเอ็ดนะ ครับ ขอบคุณครับ